ถึงจะมีความสามารถประการใดก็ตาม แต่ถ้าไม่เป็นคนดีนะคะ ก็ทุจริตโกงประเทศชาติได้ ไม่ได้ทำให้ประเทศชาติมั่นคงเลย เพราะฉะนั้นมีใครไม่เห็นด้วยบ้างคะ เห็นด้วยทุกคนนะคะ ค่ะ เป็นคนดี ยิ่งมีคนดีมากเท่าไหร่ ประเทศชาติก็มั่นคงเท่านั้น แต่อะไรล่ะที่จะทำให้เป็นคนดีได้ เพราะว่าประเทศไทยก็นับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็ทุกวันนะคะ ก็ทำอะไรต่ออะไรที่เข้าใจว่าเป็นเรื่องพระพุทธศาสนา แต่ก็ยังมีการทุจริตทุกวงการ หมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่เข้าใจพระพุทธศาสนา คิดว่าเข้าใจ คิดว่าเป็นพระพุทธศาสนา แต่ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเข้าใจจริงๆนะคะ ไม่มีทางที่คนที่เข้าใจพระพุทธศาสนาแล้วจะเป็นคนไม่ดี พระพุทธศาสนาสอนให้คนรู้จักความจริงถึงที่สุด สิ่งใดที่ถูกก็ถูก สิ่งใดที่ดีก็ดี สิ่งใดที่เลวก็เลว ไม่ปะปนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจในโทษของความไม่ดี มีหรือที่คนที่รู้ความจริงแล้วจะทำชั่ว ปัญหาใดๆทั้งหมดเนี่ย ถ้าเอาความไม่รู้ไปแก้ ไม่มีทางสำเร็จค่ะ มีอะไรที่สำเร็จบ้าง ที่พยายามแก้กัน แต่ถ้าแต่ละคนนะคะ ก็คือแต่ละหนึ่ง ซึ่งเป็นชาติ มีความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้น นั่นคือทางที่จะแก้ไขจากความไม่รู้เป็นความรู้นะคะ ซึ่งเมื่อคนในชาติเข้าใจมากขึ้น ทำความดีมากขึ้น ประเทศชาติจึงมั่นคงได้